สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิในประเทศแล้วก็ต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวต้นแสงลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้บ่าวต้นก็ได้เมนูมาฝากพี่น้องคือเก่าพี่น้อง ข้าวปุ้น มื้อนี้มากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลานิลพี่น้อง อันนี้เฮาก็สั่งเพิ่น ซื้อนำเพิ่นพี่น้อง ปุ้นโลหนึ่ง ยามแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียว <coughs> อยู่ในบรรยากาศอยู่ในห้องเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นโลหนึ่งบักหลายหนึ่งพี่น้อง เต็มสวดถาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มากินนำกัน กินข้าวปุ้นนำกัน ซื้อนำเพิ่นมาพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินยามแลงพี่น้อง หลังเลิกการเลิกงานยามแลง สุดเข้าใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง แจ่ม แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องเด้อ มากินข้าวปุ้น มาขนมจีนพี่น้องเอ้ย ขนมจีนน้ำยา เหนียว ไปไหนนะ แมวมันกินปูในถ้วยนะ แมวน้อยตัวนะ แซ่บๆพี่น้อง เพราะว่าต้นเป็นคนที่ว่ากินเผ็ดเป็นนะพี่น้อง สีสันมันอาจสิแบบจืดๆนิดนึง แต่ก็แซ่บเลยพี่น้อง
เฮ้ย ยังເປັນກາງເລີຍ. ຂ້າງນີ້. ຈະໄປຈາກຄຸນ. ໃຜເດ້ ຕຸງແຖວໃຜ ໃຜວະ?
ແຊບເນາະ <coughs> ຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ແບບແຊບເໝືອນກັນພີ່ນ້ອງນະ.
ຍ່າງໄປໄກໆ.
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງມາ ມາກິນນຳກັນ. ຄຳໃຫຍ່ໆ ເພື່ອພີ່ເພື່ອນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ມີຫົວຈັງໄທບໍ່? ແຕ່ກໍກິນເກືອປະ. ເປັນສົ້ມປະ? ກ້ອງໄປ. ບໍ່ເຫັນເຮົາ.
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ້າວ ປູໂລໜຶ່ງ ໝົດເດ້ພີ່ນ້ອງ ໝົດເດ້ມື້ນີ້ ໂລໜຶ່ງໝົດ.
แซ่บคักพี่น้อง หมดเลย หมดเลยพี่น้อง หมดเลย แซ่บคักพี่น้อง เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวต้นอิ่มพี่น้อง เบิดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ปุ้นถ้วยหนึ่งเบิดพอดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวต้นแสงดาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่าวต้นก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปนี้สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวต้นสิได้หยังมาฝากพี่ตอนน้อง ก็รอเบิ่งรอชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน